ต้องการต้องการวัดค่า pH ได้เลย แต่มันมีมากมากกว่านั้นนิดหนึ่งครับ คือตัวของเครื่องเนี่ย มันจะมีการปรับเทียบค่า pH หรือที่เราเรียกว่า calibrate
อืม
pH calibration ซึ่งมันคือการให้ตัวเครื่องเนี่ยจดจำค่าของ pH มาตรฐานไว้ สอง ค่า สอง ค่าหรือ หนึ่ง ค่า แล้วแต่ที่เราต้องการเพื่อเพิ่มความแม่นยำของการวัด โดยสิ่งที่เราต้องใช้นะครับในการ calibration pH ก็คือตัวของสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐาน ซึ่งสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ชุด ซึ่งชุดแรกจะมีค่า pH คือ สี่จุดศูนย์หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง สิบจุดศูนย์หนึ่ง และชุดที่ สอง คือ สี่จุดศูนย์หนึ่ง หกจุดแปดหก และ เก้าจุดหนึ่งแปด แต่ตัวที่เราใช้นะครับ จะใช้คู่กับชุดแรกก็คือ สี่จุดศูนย์หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง และ สิบจุดศูนย์หนึ่ง วิธีการ calibrate ค่า P calibrate calibration ค่า pH นะครับ คือให้เรากดค้างที่ปุ่มเปิดเครื่องไว้ประมาณ สาม วินาที จนขึ้นสัญลักษณ์ C A L บนเครื่อง
อันนี้ขึ้นไหมคะ
ขึ้นแล้วครับ เสร็จปุ๊บบนเครื่องจะบนเครื่องครับจะกระพริบเป็นตัวเป็นตัวเลข เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ให้เรานำตัวเครื่องเนี่ยจุ่มลงไปในสารละลาย จุ่มไปสารละลายบัฟเฟอร์มาตรฐานที่มีค่า เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุ่มลงไปเสร็จแล้ว
อืม
จุ่มไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับรอให้เครื่องอ่านค่าสักครู่ เสร็จแล้วอ่ะมันจะกระพริบขึ้นเป็นเลข สี่จุดศูนย์หนึ่ง แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าแล้วมันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราอ่ะต้องการให้มันวัดค่าไอ้จดจำค่าแค่หนึ่งจุดหรือสองจุด
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือ หนึ่ง จุดอาจจะมีความคลาดเคลื่อนมากกว่า สอง จุด ถ้าเราต้องการแค่จุดเดียวหลังจากที่มันขึ้น สี่จุดศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มกดปุ่มปิดเครื่องอีกครั้งเพื่อให้มันจดจำค่าได้เลย แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันจดจำสองจุด
อืม
หลังจากที่มันขึ้น สี่จุดศูนย์หนึ่ง แล้วให้เรานำตัวของ pH meter ของเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาด
อ๋อ
แต่ถ้าให้แนะนำนะครับควรจะเป็นน้ำกลั่น เสร็จแล้วซับเบาๆ แล้วก็ไปจุ่มในสารละลาย pH สี่จุดศูนย์หนึ่ง หรือ สิบจุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้แล้วแต่เรา
อันนี้มีเท่าไหร่บ้างคะ
ในนี้ที่ผมเตรียมมานะครับมีทั้งหมด สาม ตัวก็คือ สี่จุดศูนย์หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง และ สิบจุดศูนย์หนึ่ง แต่ว่าในที่นี้อาจจะไม่ได้แสดงการ calibration ให้ดูเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานก็คือ ห้า นาที
อ
เป็นขั้นืต่ำเลยครับ
ม
หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วเลือกจุ่มสักอันหนึ่งระหว่าง สี่จุดศูนย์หนึ่ง และ สิบจุดศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วรอเครื่องอ่านค่าสักครู่ หลังจากที่เครื่องอ่านค่าเสร็จแล้ว มันจะ store ให้เราเองเลยโดยอัตโนมัติ เพราะว่าเครื่องสามารถจำได้มากสุดแค่ สอง จุดครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับให้เราเราสามารถ และก่อนที่เราหลังจากที่เรา calibration เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ ให้เราล้างและทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง และซับด้วยกระดาษทิชชู่เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้ด้วยการจุ่มลงไปในสารละลายที่มี pH สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ในที่เราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราจุ่มลงไปในสารละลายครับ ความลึกประมาณ สอง เซนติเมตร
อืม
และรอค่า และรอค่าของมันนะครับ รอค่าของมันให้ค่ามันนิ่งที่สุด
แสดงว่าต้องเทสารมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ่า จริงๆแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
อืม
ขอแค่มันเกิน ขอแค่มันถึงตัวของหัว หัววัดก็พอแล้ว
หัววัดมันจะเป็นปุ่มปุ่มใช่ไหมคะ
ครับ สักครู่นะ
จุ่มนี้คือเราไม่ต้องไปกดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ จุ- จุ่มแล้วก็รอได้เลย
อ๋อตัวเลขมีการขยับไหมคะ
นี่ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ สิบจุดศูนย์สอง ก็คือในตัวของตัว
อ๋อ
ในตัวของเครื่องวัดนะครับ เขาจะมีระบุมาอย่างชัดเจนในคู่มือว่าความคลาดเคลื่อนอาจจะมีบวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง pH
อืม
ให้ให้ผมเอาเข้าไปดูให้ให้ไปดูใกล้ๆไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะซูมอ่ะได้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นนะ สิบจุดศูนย์สอง ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ เพราะสารที่เราเอามาวัดเนี่ยมีค่า pH ก็คือ สิบจุดศูนย์หนึ่ง ค่อนข้างใกล้เคียงครับ
อืม
เสร็จแล้วนะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าเราอยากจะนำไปนำไปวัดสารอื่นต่อเลยนะครับ ให้เราทำการล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำกลั่น
อ๋อให้ตัวเครื่องมันจดจำก่อน
ล้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้ใช้กระดาษทิชชู่นะฮะ
อืม
ซับตรงปลายหัววัดเบาๆเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าถ้าแรงมากมันอาจจะมีผลต่อต่อหัววัด
อืม
เสร็จแล้วก็นำไปจุ่มต่อได้เลยครับ
อืม
งั้นในกรณีผมขอใช้เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
จำเป็นไหมว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยคือค่าน้อยไปค่ามากค่ามากไปค่าน้อยจำเป็นไหมคะหรือว่าไม่
หมายถึงการหมายถึงการ calibration หรือว่าการ calibration มันขึ้นมันขึ้นอยู่อยู่กับเครื่องเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับเครื่องว่าเครื่องจะให้เราจัดการให้เรา
อ๋อมันจะเป็นคู่มือบอกอยู่แล้ว
ใช้ คู่มือบอกครับแต่ว่าโดยส่วนมากจะให้เราเริ่มจาก
อ๋อ
เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ให้เราเลือกระหว่าง แล้วครั้งที่สองให้เราเลือกระหว่าง สี่จุดศูนย์หนึ่ง กับ สิบจุดศูนย์หนึ่ง
อ๋อ